สวัสดีอีกทีหนึงครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ <laughs> อยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ อ่าหน้า เบิ่ง หน้าน้ำก็บ่มี น้ำก็บ่มี มีแต่หญ้า เต็มอยู่โอ้ มาเบิ่งเขาปีนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> สุดยอดอีหลีเขา เขาแก้มหญ้า โอ้ยน้ำบก เหมือนเราพี่ บ้านละละ เขาแก้มหญ้า มีแต่หญ้าอย่างเดียวเลยพี่น้องพวกนี้ ที่เห็นนี่มีแต่หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ พวกนี้ บ้านละละ จักสิได้ เก็บเกี่ยวน้ำเพิ่นบ่บุปีนี้ก็ได้ น้ำก็บกหมดแล้วน้ำก็ได้พวกนี้ บ่มีน้ำจักเม็ดเลย อยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก็มีแต่หญ้าจังซี่ล่ะ หญ้าหลายหลาย
เป็นแต่เลี้ยงงัวครับ
เป็นตะเลี้ยงงัวคัก <laughs> เบิ่งแหน่ นี่ครับพี่น้อง ว่า เขาเขียวเบิ่ง งามๆมันว่าแม่นเนาะครับมันก็มีแต่ ส่วนมากก็สิมีหญ้า มีหญ้าหลายครับผม มา ปีนี้ก็ถือว่า อ่า น้ำมาหลาเนาะครับ บ่บ่บ่มีฝนมา อ่าช่วงพายุของ ล่าสุดนี่แหละครับ พอมีน้ำเนี่ยจักหน่อย จักสิได้เกี่ยวบ่นี่ นี่ครับ